สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้น้ำเชียร์พารวยจะพาพี่น้อง FC ครับผม มารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่ 18 กันยายน 66 ครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะ รวมเซียนเช่นเคยครับผม เซียนเด็ดเซียนดังครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของพี่ประกาย ปู่ขุน พี่พรครับผม แม่ละยองครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกหลายๆ เซียนครับผม ที่พี่น้อง FC จะได้เห็นในคลิปนี้นะครับผม มีทั้งหมด 8 เซียนครับผม 8 เซียน 8 สำนักครับผม ครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง เบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะ แต่ละสำนักครับผม ก็มีเด็ดแตกต่างกันครับผม บางเซียนเพิ่นก็เน้นไปที่เลขวิ่งครับผม บางเซียนเพิ่นก็เน้นไปที่เลขจับคู่ หรือว่าเลขหลักร้อยหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะ ครับ ในคลิปนี้ก็จะได้เบิ่งกันเต็มอิ่มเลยครับผม 8 สำนักครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข น้ำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนครับผม ปู่ขุนครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่ประกายครับผม พี่พรครับพี่น้อง แม่ละยองครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้อง แล้วก็อาจารย์วิทย์ครับผม พ่อแสวงครับ ท้ายสุดแล้วก็อาจารย์ผู้เด้อครับพี่น้อง อาจารย์ผู้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้เด้อครับผม ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา 8 สำนักดังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาที่สำนักแรกเลยครับพี่น้องเนาะ ปู่ขุนครับผม งวดที่ผ่านมาปู่ขุนก็เข้าที่ 24 เด้อครับผม เลขวินก็เข้า 24 เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าที่ 2 ครับผม จับคู่หกหาง 24 ครับพี่น้องเนาะ ออกตัวกลับครับ เลขออก 29942 ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งกันในงวดวันที่ 18 กันยายนเด้อครับพี่น้อง ปู่ขุน เลขวินมี 0 2 4 5 7 8 9 ครับผม วิ่งรูด 0 กับ 4 ครับพี่น้องเนาะ สองตัวบนล่าง 02 04 05 07 08 90 ครับ เน้นที่ 04 กับ 90 ครับผม สามตัวบน 790 390 490 304 904 และ 907 เน้น 304 904 ครับผม วิ่งรูดของปู่เดินดีเด้อครับพี่น้อง งวดนี้ได้ 0 กับ 4 ครับผม ตัวเน้นปู่มี 04 กับ 90 ครับพี่น้อง นี่เป็นสำนักแรกเด้อครับผม ปู่ขุนครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ 0 กับ 4 ครับ ต่อมาเลขแม่ระยองครับพี่น้องเนาะ เลขแม่ระยองครับ เดินดีสองงวดติดครับพี่น้องครับผม เลขแม่งวดที่ 3 บางหันเฉียดแต้มเดียวครับผม แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นกับเข้าที่ 4 ครับพี่น้องครับ จับคู่ 34 ครับผม กับ 41 เลขออก 42 ครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นที่น่าเสียดายครับผม เอามาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่ 18 กันยายนครับผม แม่ระยองครับ ครับ งวดนี้แม่จับเป็นเลขจับคู่มาให้เลยนะครับพี่น้องครับผม ครับ มีอยู่ทั้งหมดชุดเต็มครับผม 12 หางครับ ก็มี 97 07 17 ครับผม 27 37 47 57 ครับ 23 25 95 45 แล้วก็ 93 ครับพี่น้องครับ เลขตัวเน้นของแม่ก็จะมี 23 95 แล้วก็ 45 ครับผม ครับ บนล่างเด้อครับพี่น้อง บนล่างครับ ส่วนมากเลขแม่ก็บ่ค่อยได้กลับครับผม ครับ กลับกันไว้แน่ก็ดีครับผม แม่ระยองลาวพัฒนาครับ เน้นที่ 95 45 และ 23 ครับ ครับ ต่อมาเป็นเลขลาวพัฒนาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ สำนักที่ 3 ครับ วิ่งบน 9 ครับพี่น้อง เข้าหลักหน่วยครับ หลัก 10 2 ครับผม เสียดายไปหลักร้อยเด้อครับผม เลขออก 299 ครับพี่น้องเนาะ พี่ประกายจับคู่ 29 ครับผม ครับ ครับ น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ 629 529 ครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งกันในงวดวันที่ 18 เด้อครับผม วิ่งบน 1 กับ 2 ครับผม เด่น 10 0 กับ 5 เด่น 10 หน่วย 2 3 5 จับคู่ชุดเต็มครับผม 52 53 55 ครับผม ชุดเน้น 02 03 05 ครับ สามตัวบน 252 253 และ 255 ลาวพัฒนาเลขล่างเด้อครับผม บาดนี้เลขล่างเพิ่นวางเลขหลัก 10 ไว้ 0 1 2 5 8 เน้น 5 ครับผม หลักหน่วยครับผม ล่าง หรือว่าหลักร้อยบนก็เป็น 8 0 1 2 3 ครับผม เน้นที่ 0 เน้นที่ 8 เน้นที่ 1 เน้นที่ 2 เด้อครับผม ครับ เพิ่นน่าจะเน้น 2 หลายครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นจับคู่เลขสามตัวบนเป็น 252 253 แล้วก็ 255 ครับผม นี่แหละครับพี่ประกายครับพี่น้อง ต่อมาเป็นเลขพี่พรเด้อครับพี่น้อง พี่พรก็เข้าเต็มๆ ครับพี่น้องเนาะ ครับ 99 ครับผม ครับ นี่ลงล่างครับผม พี่พรครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 18 ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมครับเอาครับพี่น้องครับผมพี่พรงวดวันที่ 18 ครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่าง 715 012 ครับผมเลขตั้งหลักเพิ่น 2ตัวบนล่าง 70 71 72 10 11 12 50 51 52 ครับ หลักร้อย 8012 ครับผม หลักร้อยชนกับพี่ประกายเทิง8เทิง1เทิง2เด้อครับพี่น้อง ครับ 3ตัวบนครับผม 780 075 278 275 ครับผม ครับ ตัวเน้นของเพิ่นมี 70 71 72 50 แล้วก็52ครับผมแล้วก็10อันนี้เลขวินเด้อครับพี่น้องเลขวิน 0125789 ครับผม 0125789 ครับพี่พรงวดว่างหันเขา99เต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเลขตั้งหลักเพิ่นครับเขา นี่แหละครับผม ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่พรครับผม เอาครับพี่น้องครับผมต่อมาก็เป็นเลขอาจารย์ภูครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันกับเขาวิ่ง หลัก4แล้วครับผมเพิ่นให้วิ่ง3กับ4เขาที่4ครับพี่น้องเนาะเลขออก42ครับเลขวิ่งเดินดีครับพี่น้องอาจารย์ผู้ งวดนี้ได้2กับ9ครับผมอาจารย์ผู้ วิ่งบนล่าง2กับ9เน้น2เด้อครับพี่น้องครับ2กับ9เน้น2ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์ผู้เลขวิ่งเดินดีครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับผมกลับมาที่เลขพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันเลขเด่นเพิ่นหลุดครับผมครับแต่ว่าเลขล่างเพิ่นไปเข้าตัวกลับครับพี่น้อง4224ครับ คลิปนี้เพิ่นก็เลยให้เป็นแต่เลขเด่นเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเลขล่างเพิ่นหลุดไปเพิ่นก็ เห็นว่าเป็นตัวกลับครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยอยากจะไป ทดลองแก้ไขสูตรใหม่ครับผม ครับงวดนี้พ่อแสวงให้เด่นบนล่าง4 5 6เน้น4กับ6ตัวประกบมี9มี0มี1ครับผม เอาพิจารณาดีเด้อครับพี่น้องเลข9หาง49 40 41ตัวเน้นครับผม59 50 51 69 60 61ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เน้น6กับ4ครับพี่น้องเนาะ มาเน้นที่69 60 61อีกครับ เลขพ่อแสวงครับผม ก็มาที่เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะ 18 กันยายนครับผมเพิ่นให้เด่นบนล่าง 4 6 8 ครับผม จับคู่ 918 456 896 864 ครับผม 2 ตัวบนล่างก็อย่าเผลอได้อครับพี่น้องเลขอาจารย์ครับ เข้าดีอยู่ครับพี่น้องเนาะ 98 96 94 18 16 64 กันเบิ้ล 11 ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับ เอาครับพี่น้องครับผมปิดท้ายโดยเลขลาวพัฒนาอาจารย์วิทย์ครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่าง 6 กับ 3 ครับผม 6 กับ 3เด้อครับพี่น้อง ครับ 2 ตัวบนล่าง 6 2 6 3 6 4 6 5 3 5 3 7 3 8 3 9 กัน 32 ครับผมครับอาจารย์วิทย์ก็อย่าเผยอย่าพลาดครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอา ครับลาวพัฒนา 8 สำนักเด้อครับผมนี่สำนักที่ 8 ครับผม ครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับสำนักเด็ดสำนักดังครับผม 8 สำนักครับผมลาวพัฒนากะนำเสนอสู่พี่น้อง FC เปรียบเทียบเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผม ครับคลิปต่อไปครับพี่น้องเนาะก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับเด้อครับพี่น้องจังใดก็รอรับชมรับฟัง เป็นคลิปต่อไปครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งกันเต็มอิ่มเลยครับผม8สำนักดังครับลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมกับลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งเมื่อแรงนี่ครับพี่น้องเนาะครับ สวัสดีครับ